ไปครับคุณอะไรวะเพชรดาวอน ไปครับ เฮ้ยคุณหนีไปทางด้านนั้นเว้ยอ่ะมาซ้ายครับ มาซ้ายต้อนรับ ต้อนรับเขาด้วยมาซ้าย เฮ้ยจะทิ่มเราแล้วเว้ยกินก่อนครับ กินครับจะมาทิ่มเราเหรอ กินครับ <coughs> ไม่ยอม ไม่ยอมกินด้วย ชึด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  อ่ะไปครับโคน ขึ้นไปขึ้นไปเร็ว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 เลย ขึ้นไปครับ ดันยันไว้ครับ อืมหนีไปไหนคุณ ไหนขึ้นไปเลยครับ ไม่กินวุ่นวายนะ โหมาแม่งมาทันเว้ยอ่ะจ่อไว้ก่อน มาเขามาทันวะ อ่ะเชื่อมไว้ก่อนครับเดี๋ยวม้าเราตาย ม้าเราตายเดี๋ยวมันวุ่นวายขึ้นมา อ้าวงี้ก็ต้องดันขึ้นไปครับอย่างงี้ เอาเลยดีไหมอ่ะ ดันขึ้นไปครับ นั่นแน่ กินดีมั้ยเนี่ยอยากกินจัง ตัวนั้นยังทำอะไรไม่ได้ กินชึบกินชึบกินชึบชึบ ไปขจายกำลังลงม้าหน่อย เฮ้ยเขาจะมากินเบี้ยเราวะ เอาไงดีล่ะเนี่ยอ่ะดันขึ้นไปครับ นั่นแน่ มาดันใส่ โคนเราเว้ยเฮ้ย อ้อมดีครับอ้อมมาฝั่งนี้ ทำอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับนิดนึงขยับนิดนึง ขยับฉากก่อน กินครับ เอาเม็ดไปครับ เดี๋ยวเราจะแย่งโคนท่านผู้ชม ไปครับเตรียมตัวครับจัดฉากครับจัดฉาก เตรียมแย่งโคน อ้าวมาดันตัวนั้นเหรอ มันก็หนีไม่ได้สิครับงั้นน่ะ ไปครับผม อืมกินตัวนั้นกินเข้าไปครับ เขาลุกกินเรือเราได้เว้ยเฮ้ย อืมอ่ะผมกินตัวนี้ก่อน กินลูกกระบอกดูดิว่าเอาอะไรกินเขาน่าจะเอาโคนกินนั่นแหละ ใช่อ่ะดันขึ้นไปครับ หนีครับผม กดนิดหน่อย มาโดดครับ โอ้ร้ายนี่หว่า ลุกก่อนครับใจเย็นคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ไปครับฉีกๆหน่อย เดี๋ยวค่อยกินครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาลุกกินเรือเราได้ ผมเลยยังไม่กินนะครับ ทำไร ลุกเข้าไปครับ ตามตามท่านผู้ชมผมกินชึบ ชึบชึบชึบมันยังทำอะไรไม่ได้นี่หว่า เราหนีมาฝั่งนี้ดีกว่า เฮ้ยหรือว่าเรากินไปเลยดี กินไป นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้วะ เชียงวะมันยังไม่ดี หนีหนีมาฝั่งนี้ดีกว่า หนีมาฝั่งนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะลุกก่อน ลุกก่อนครับลุกก่อน ลุกหนึ่งทีครับลุกหนึ่งที สังเกตดูว่าโคนเขาน่าจะกระจายแล้วหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปั๊บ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  กินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อืมน่าสนใจ คือเขาจะลุกกินเราแล้วอะ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้อีกเว้ย อ่าลุกอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ ดูดีว่าหนีไปไหน หนีถูกตัวนะเว้ยเฮ้ย หนีตัวนั้น อืม อ่ะกินตัวนี้ครับ มาเขาน่าจะหนีตาเดิมไม่ได้นะผมเดา น่าจะหนีตาเดิมไม่ได้ ก็คือกินเบี้ยได้แต่ว่าหนีตาเดิมไม่ได้หนีตาเดิมก็โดนแดกเลย ใช่เลย ด้านทับ หนีไปไหนครับมา ตายมาตาย อืมให้กินไว้เฮ้ย อ๋อต้องกินวะแม่งลุกเว้ย อืมโอ้โหอย่างงี้ชอบพี่ชอบชอบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะลุกอะไรได้บ้างอ่ะลุกตรงนี้ก่อนครับ หนีไปไหนครับหนีไปไหน หนีไปรูบน แป๊บนะ ถ้าเราโดดกินเรือ ชึบพึบพึบพึบ ไม่ทัน โดดกินเรือเขาน่าจะรีบต่อนะครับ ไม่ทันว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ตอนนั้น กินเรือชึบ ไม่ได้เว้ยเฮ้ย เอ่ ลูกทีหนึ่งน่าจะไม่ได้ ติดว่ะ ข้างบนเขาหนีไม่ได้นะจริง ขุนล็อกแม่งขึ้นไปไม่ได้อะประเด็น อืม ไงดีแล้วครับเนี่ย ขอคิดก่อน นะ แต่ว่ามันไม่ตายอะดิ โดดตานั้นไม่ตายว่ะ ไม่ตายเว้ยเฮ้ยอะ ชักลงมาก่อนครับ เดี๋ยวเขาน่าจะต้องไอ้นี่ละเพราะว่าขุนเขาหนีไม่ได้ แป๊บนะท่านผู้ชม ถ้าผมกินไป ไม่ทันม้ามันทำงานไม่ดี ชึบ อ่ะลองดูแล้วกันท่านผู้ชมไม่ลองไม่รู้ว่ะ กินแม่งเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาม้าลุกกินเรือนะครับ ผมว่าเขาน่าจะไม่กล้ากินหรอก ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่เอาม้ากินเรือเขาก็แพ้เลย ถ้าเขาเอาเรือกินม้าผมก็จะโดดม้าลุกกินเรือนะครับ โดดม้าขึ้นข้างบนน่ะ รู้ตัวแล้วสินะ น่าตายดิครับ ลอดช่องเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมเอาเรือลอดช่องน้ำกะทิมันจะตายไหมอ่ะลอดช่องน้ำกะทิ ไง ดีละ
ไปเบียร์ไปครับ มาขึ้นไป เบียร์ขึ้นครับ ขุนไป ดันขึ้นไปครับ จ่อไว้ ดันครับผม ดันขึ้นไป ไปโคตร อืม ดันขึ้นไปเลย ม้วนครับ นั่นแน่ จะมาบิ้ว กินเลย น่าจะกินมาเนี่ย อ่ะไปครับ ดันขึ้นไป มาขึ้นครับ เฮ้ยจังหวะมาแล้ว กิน เฮ้ยจังหวะมาแล้วกิน มาเขาถอดไม่ได้กินลูกเข้าไป กินเข้าไป โง่แพ้เลยอีกรอบไหม <laughs> มาครับ มาไป ดันครับดันครับ โคนครับผม ไปครับหนีแล้วฉันไม่อยู่แล้ว เอาเรือจอไว้ เม็ดไปครับ โอ้บิวนะเนี่ยตัวนี้ ไปครับ กิน กินก็ปล่อย กินครับผม ไปครับ ไปครับ ดันขึ้นไป ไปครับ จอไว้ มาเราแม่งโคตรบอบบางเลยนะท่านผู้ชมบอบบางมาก น่าโอเคเม็ดมาไว้ก็ยังดีหน่อย ต่อไปเลย กินครับผม โอ้กินดีครับรออะไรล่ะ เอาอะไรกินล่ะ กินครับผม ไปแล้วมาทำงาน ยกทีหนึ่งแซบแน่นอนเขาต้องรีบเอาเรือมาต่อครับนะผมว่าแหละ ไปละฉันกินเบี้ยฉันกินเบี้ย ฉันลุกฉันลุก หนีไปไหนหนีไปไหน อ่า
เค เอช ศูนย์ศูนย์เจ็ด เค เอช มาบอย เบี้ยสามตัวเรียงเลยนะครับอ่ะดันเลยเบี้ยสูง เฮ้ยกินดิครับ เอาเม็ดออกก่อนเลย ดันดันดัน ดันครับ ดันครับ โง่มีการพิ้วจะพิ้วทำอะไรเหรอ เราจะไปต้อนรับน้องขุนเขาหน่อยนะครับ กินดิครับ กินครับ โอ้กินดิครับ ไปละ ทิมมา ดันครับ กินเลย ไปละตัวแยงครับ แยงมั่งเลยโคน กินเข้าไป ไปครับมา ไปครับโคน เฮ้ยผมเดินพลาดว่ะเขากินได้นะนั่นน่ะจริง อ่ะผูกก่อน แต่แม่งกินลุกขึ้นมายุ่งวุ่นวาย ไหนขึ้นไปครับ ไม่ให้กินละ ไปครับมาทางด้านนี้ เดี๋ยวเขาจะโดดมาหนี โอ้ใช่ดันครับ กล้ากินปะล่ะ เดี๋ยวเราจะลุกนะครับ เขาไม่กล้ากินหรอกผมรู้ผมรู้ เดี๋ยวผมจะลุกใส่ขุนเขาแล้ว ลุกไปเลยครับ ได้ขึ้นไป กิน กินครับ เฮ้ยให้กินไว้เฮ้ย แป๊บนึงนะ ถ้าผมกินจะเกิดอะไรขึ้นวะ กินชึบชึบไม่ได้ว่ะ กินไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมอ่ะกินตัวนี้แล้วกัน นะ จะมาลุกเราเหรอวะอ่ะคอมแม่งก่อนเลยเรือ กินเรือแม่งก่อนเลยดีกว่า โง่ให้กินเรือไว้เฮ้ย กินดิครับ ลุกแม่งเลยครับผม อืม กินก่อนเดี๋ยวอดกิน เดินขึ้นไป แน่ขึ้นไปแม่งลุกกินเรือเลย ขึ้นไปไม่ได้นะครับหนี อ่านี้ได้ละ ไปครับ แม่คนนี้ลำบากแล้ว อ่ะดันขึ้นไปครับ โอเคดีมาก ดันขึ้นไป กินมากินมา จะมันลุกเราเว้ยเฮ้ย ลุกต่อเรือแม่งเลยดีกว่าเปรี้ยวๆลุกต่อเรือไปเลยครับ กิน อย่างนี้ดีกว่าตายแน่นอนครับ เอาตัวปัญหาออกให้หมด ไปครับ ไปแล้วไปครับผม <laughs> เดี๋ยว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 ค่อยดันเดี๋ยวรอให้เขาหงายก่อนใจเย็นเดี๋ยวผมรอให้เขาหงายก่อน เอาละไปครับ ตายละตายละมึง ชาตาตาตาทำไร ต้องเดินแล้วล่ะครับมันทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เลือกเอาว่าจะเดินมาหรือว่า จะเดินขุน กินครับ โอ้กินมาเว้ย อ่ะกินลุกเข้าไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวกินตัวนี้ดีกว่าอ่ะกินเข้าไป ไปลุกเข้าไปครับ ไปไป ไปครับกิน เฮ้ เฮ้ไปครับเม็ด ดันขึ้นไปดีไหม มาโดดครับ ดันครับ อืมถอย ขึ้นไปครับ มาไป จิ้มขึ้นไปเลย ลุกเข้าไปหนึ่งที ไปครับจับโคน ดันขึ้นไป ขึ้นไปครับ กินอืมกินเข้าไป ถอย จ่อไว้ แยงเข้าไปครับ ไปมาอ้อมฝั่งนี้ดีกว่า ไปมาโดด จ่อไว้ครับ ซ้อนครับซ้อน เม็ดไปครับ กิน กินครับ กินครับผม กินมาครับ กิน นี่ก็ต้องโดนลูกกินม้าแล้วแหละ
สุโขทัยสามเขาแต้มพันเก้าอ่ะท่านผู้ชม โอ้ ทั้งที่เรารู้สึกว่าเราเสมอกันหรือเปล่า ไป สังเกตดูว่าส่วนใหญ่เซียนชอบเล่นเป็นม้าเทียมกันนะครับท่านผู้ชมแบบ คือเหมือนกับลองเชิงว่าคู่ต่อสู้จะบุกยังไงแล้วเราก็จะได้ปรับเปลี่ยนแผนอย่างเงี้ยครับ ดันครับดันครับ อือฮึ ง่ายดีแล้วเนี่ย ดันขึ้นไปครับ เอามากินเลย ผมลุกทีเดียวเขาแพ้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยจริงอ่ะเอ้ยทำได้แล้วแต้มนี้ทำยากมากนะท่านผู้ชม